บางอย่างกับการศึกครั้งนี้ขอพบพี่ระวีเลยครับพี่หมอครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่สวนลุม พ่อแม่พี่น้องที่ชม fmtv ทั้งในประเทศและทั่วประเทศครับ พี่น้องครับ วันนี้มิใช่การพ่ายแพ้ วันนี้ก็คือ หนึ่งในการ ถ้าเทียบถึงต่อยมวยก็มันจะต้องถ้ามวยไทยก็ต้อง5 ยกพี่น้อง นะครับวันนี้เป็นวันที่เราได้ชัยชนะส่วนหนึ่ง เราประสบความล้มเหลวส่วนหนึ่ง ซึ่งในวันนี้ผมขอโอกาสที่จะชี้แจง ให้พี่น้องได้ทราบที่ไปที่มาของเรื่องราวต่างๆซึ่ง คณะเสนาธิการร่วมกองทัพประชาชนและกองทัพธรรมเราได้ร่วมกันนะครับ สิ่งที่หนึ่งก็คือว่าหลังจากที่เราได้มาชุมนุมที่นี่เป็นเวลาติดต่อกัน2 เดือนกว่า สิ่งที่เราทำก็คือว่าประเมินสถานการณ์ว่าเมื่อไหร่ เราจะทำการลุกออกไป การอยู่ในแต่สวนลุมอย่างเดียว ไม่สามารถบรรลุชัยชนะได้เป็นประการที่หนึ่งพี่น้อง ถูกไหมครับ แต่การออกไป เราไม่ได้คิดว่าปุ๊บปั๊บออกไปชุมที่หน้าทำเนียบแล้วจะชนะ การจะชนะได้ต้องมีเงื่อนไข1 2 3 4ซึ่งก่อนออกไป เราได้ทำการบ้าน ไม่ใช่เราออกไปโดยไม่ได้ทำการบ้านมันมีการประสานงานติดต่อเงื่อนไขที่จะบรรลุชัยชนะได้ ซึ่งขออนุญาตเป็นความลับที่ไม่สามารถบอกกับพี่น้องได้พี่น้องสามารถจะคิดเองได้ว่าถ้าจะชนะระบอบทักษิณได้ต้องทำอย่างไรบ้างนั่นนะคือสิ่งที่เราได้เตรียมการ นะครับ สถานการณ์มันก้าวขึ้นมาสู่การที่ เรานิ่งเราควบคุมระดับการอยู่สวนลุมแบบเงียบๆทำให้ระบอบทักษิณประมาทเราพี่น้อง ประชาชนไม่อยู่ในสายตา40 สวไม่อยู่ในสายตาปฏิปัติไม่อยู่ในสายตาระบอบทักษิณจึงเหิมเกิม จนกระทั่งบังอาจ แก้ไขร่างที่มาสวร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสว กระทั่งกล้ากระทำการผ่านวาระสามแล้วให้นายกรัฐมนตรี เซ็นชื่อ ทั้งที่กองทัพประชาชนได้ไปยื่น40 สวสสได้ไปยื่น เป็นการบังอาจท้าทายพระราชอำนาจ พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เราได้รอสถานการณ์นี้มานานแล้ว ดังนั้นเราจึงได้ตัดสินใจพร้อมกับเงื่อนไขอื่นที่เราได้เตรียมไว้ว่าได้เวลาที่เราจะออกต่อยยกสองแล้ว พี่น้องครับก่อนออกต่อยเราต้องประเมินว่าอย่างน้อยเราต้องชนะ 8-90% ถึงออก แต่พี่น้องครับมันไม่ 100% การ 100% ไม่ได้ครับเพราะว่าที่สวนลุมเราวันหนึ่งก็ 1,000-2,000 คน วันอาทิตย์ก็ 5-6,000 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจึงยังไม่มั่นใจนะครับพี่น้อง แต่การออกต่อยครั้งนี้ พี่น้องครับเราได้เตรียมการไว้ พี่น้องเห็นไหมครับว่าเราไม่ได้ยุบสวนลุมพี่น้องเราไม่ได้รื้อเต็นท์ไปที่นั่นเราจะให้คนรักษาฐานที่มั่นเราไว้เผื่อเราพลาด เราตั้งใจต้องการต่อยหมัดเด็ดทีเดียวน็อกแต่มันทำไม่ได้พี่น้องเราถูกสวนกลับนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องชี้แจงพี่น้องว่าเราได้มีการเตรียมการเป็นขั้นตอนที่พี่น้องจะได้รับทราบซึ่งความจริงเป็นความลับแต่ผมว่าณวันนี้ก็เป็นความลับที่เปิดเผยได้นะครับ พี่น้องครับ วิธีการ เราได้ประเมินว่าการจะออกไปต่อสู้ในยกสองออกโดยวิธีไหนดีหนึ่งนัดชุมนุมพี่น้องเพื่อจะเป็นการเช็คว่ามี 10,000 หรือมี 50,000 หรือมี 30,000 คนที่สวนลุมแล้วก็เดินทัพออกไปยึดทำเนียบ นะครับ ถามว่าถ้าใช้วิธีการนี้4 สิงหาพี่น้องจำได้ไหมครับตำรวจ 60,000 คนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจึงปรับยุทธวิธีไหนก็คือใช้กองหน้าเราเพียง150 คนไปยึดประตู3ก่อนเลย นะครับนี่คือยุทธวิธีของเรา ทันทีที่พี่น้องไปยึด150 คนเสร็จปั๊บ พี่น้องที่สวนลุม ก็เคลื่อนทัพออกไปยึดทั้งหมดก็ประมาณเกือบ 1,000 คนยึด ประตู3เป็นครั้งแรก ปรากฏว่า สันติบาลต่างก็รายงานว่าทำได้ยังไงวะ ความลับไม่มีรั่วไหลเลยไม่รู้รู้อีกทีเอายึดพี่น้องเราเองส่วนมากก็ไม่รู้เลยว่าเราจะไปยึดทำเนียบแล้วพี่น้อง พี่น้องครับพอเรายึดได้ ตำรวจ 50,000 คนมาไหมพี่น้องไม่มา เพราะว่า คนเราแค่1,000 เดียว รถถังก็ไม่มี นะครับพี่สมเกียรติก็ไม่ได้ พลตำรวจเอกชูเกียรติก็ไม่ได้ไปขับรถถังครับพี่น้องครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ตำรวจก็อยู่เพียงแค่นั้น แต่พี่น้องครับการประสานงานพี่น้องครับเราปิดประตู3เกษตรกรปิดประตู4สหภาพปิดประตู5ทีมุกปิดประตู6พี่น้องครับสิ่งที่สหภาพบอกเราว่า ร่างสนธิสัญญาอนุสัญญา2ข้อ8 ปีแล้วรัฐบาลไหนก็ไม่เคยยอมเซ็นเขาก็ไม่คิดว่ารัฐบาลจะยอมเซ็นแต่เนื่องจากกองทัพประชาชนไปอยู่ที่ประตู3พี่น้องทั้ง3องค์กรเลยได้รับ ความดีความชอบจากฝีมือของพี่น้องทุกคนนะครับ รัฐบาลยอมหมดครับพี่น้อง ยอมหมด พี่น้องจะเห็นว่า ท่ามกลางการต่อสู้เนี่ยเราได้สะสมชนะเพื่อเราและเพื่อพี่น้องประชาชนพอสมควร คราวนี้พี่น้องครับเมื่อเราไปแล้วกองหน้าไปแล้วเราก็กะว่าเราจะใช้เวลาระดมพลเข้าร่วมกับเรา ในประเด็นหนึ่งก็คือความล้มเหลวของรัฐบาลเรื่องต่างๆที่มันสุกงอม เหมือนมะม่วงที่สุกมันจะหล่นอยู่แล้วหรือบางลูกก็หล่นลงไปที่ใต้ต้นแล้ว อันที่สองคือการที่รัฐบาลบังอาจท้าทายพระราชอำนาจ เรายอมรับผิดพี่น้องครับเราประเมินว่า 3-4 วันเนี่ยน่าจะมีพี่น้องเขาร่วมกับเราไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นคน ถ้าพี่น้องเขาร่วมกับเรา 2-3 หมื่นคนวันนี้เราจะยุบสวนลุมพี่น้อง ยืนอยู่ที่ทำเนียบไม่กลับมาแน่นอนพี่น้องครับ พี่น้องครับก่อนเราเคลื่อนออกเราประเมินแล้วครับว่าเขาต้องประกาศพรบมั่นคงแน่นอน ไม่ใช่สิ่งที่นอกเหนือความคาดหมายแต่ที่เราผิดพลาดนี่คือจำนวนคนไม่ได้ตามเป้า ดังนั้นมันก็เกิดสถานการณ์ที่เราจะต้องตัดสินใจเมื่อเขาประกาศพรบความมั่นคง นะครับพี่น้อง เหตุผลต่างๆ คณะทำงานได้มีการพูดคุยชี้แจงผ่านสื่อไปมากมายแล้ว นะครับว่าสถานการณ์มันบีบเราอย่างไรลุงปรีชาได้พูดไปแล้วสิ่งที่ผมจะเล่าให้กับพี่น้องฟังนะครับก็คือรายละเอียด ในวันนี้ที่เราได้ดำเนินการ เพราะว่าช่องว่างที่เกิดขึ้นกับพี่น้องเรานะครับที่อุรุพงศ์พี่น้องเรา เขาไม่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเหมือนกับพี่น้องที่อยู่ที่ประตู3ผมก็จะเล่ารายละเอียดให้พี่น้องฟังนะครับว่าการเจรจาในวันนี้ บางคนก็ว่า เสียในการร่วมเนี่ยตกหล่นไปในเล่ห์กลของตำรวจแพ้ตำรวจในการเจรจาพี่น้องครับถ้าพี่น้องทราบความกดดันการตัดสินใจเราผมจะบอกพี่น้องว่าวันนี้ตำรวจหลงกลเราครับพี่น้อง อันที่หนึ่งนะครับ ตำรวจ พอตื่นเช้าเมื่อคืนเราคาดอยู่แล้วว่าเขาน่าจะเคลียร์เราประมาณ 5:00 ถึง 8 โมงเช้าแต่ด้วยความการกดดันต่างๆที่เราได้ทำตำรวจก็ไม่กล้าทำในส่วนก็ส่งคนมาเจรจากับเรา8 โมงกว่านะครับ การเจรจาในรอบแรกเนี่ย นะครับตำรวจก็ส่งตัวแทนมา3ท่านซึ่งข่าวก็ออกไปแล้วผมไม่ต้องพูดละเอียดนะครับ โดยตำรวจก็แจ้งเราว่าขอให้เรากลับมาที่สวนลุม เห็นไหมฮะตำรวจไม่ได้บอกว่าให้เราสลายกลับบ้านเขาไม่กล้าครับพี่น้อง เขาบอกเราว่าให้กลับมาที่สวนลุมเขายินดีให้เราชุมที่นี่เพราะว่า จะมีทูตต่างประเทศสำคัญคือประเทศจีนจะเดินทางมา ตำรวจใช้ข้ออ้างอย่างนี้เพื่อประกอบกับการที่ทำให้พรบความมั่นคงของเขาเนี่ยมีความชอบธรรมในการที่จะสลายเรา นะครับตำรวจก็ได้แจ้งมาอยู่รูปแบบนี้เพราะฉะนั้น การที่เรา เจรจานะครับเราก็ได้ตั้งเงื่อนไขอันที่หนึ่ง ต้องเจรจา ท่ามกลางการถ่ายทอดสด พี่น้องครับเมื่อคืนเราได้นัดหมายกับทีวีหลายช่อง มาเตรียมถ่ายทอดสดไว้เรียบร้อยพอนัดปุ๊บถ่ายทอดสดได้เลยทีวีกับทุกช่องก็มาหมด พี่น้องครับการเจรจา เราอยู่สวนลุม2 เดือน ฟรีทีวีต่างๆปิดข่าวเราหมดเลยครับพี่น้อง ครั้งนี้ทีวีทั่วประเทศหนังทีวีทั่วประเทศลงข่าวเราหมดพี่น้อง เป็นการเจรจากับตำรวจที่มา คล้ายๆกับที่เสื้อแดงเจรจากับรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์โดยออกสื่อ พี่น้องทั่วประเทศ จะเห็นการเจรจาที่ชัดเจน ถูกไหมครับท่ามกลางการถ่ายทอดสดแม้ว่าจะไม่ใช่ฟรีทีวีแต่ฟรีก็ไปออกข่าวหมดใช่ไหมครับ นี่คือจุดสำคัญเราได้เจรจาว่าต้องเจรจา บนการถ่ายทอดสดของสื่อมวลชนสองเราใช้ไมค์ให้พี่น้องที่อยู่ในม็อบเราที่อยู่ที่ประตู3ทุกคนได้ทราบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในการเจรจาอย่างไงตำรวจพูดยังไงเราเจรจาอย่างไรพี่น้องทุกคนคงจะเห็นแล้วนะครับจากการถ่ายทอดสดออกไปเห็นไหมครับพี่น้องไม่รู้ว่าใครหลงกลใคร และข้อเสนอเรา พลเอกปรีชาได้ประกาศชัดเจนว่า ตำรวจที่มาเป็นระดับปฏิบัติการเท่านั้น แล้วต้องการเจรจากับผู้มีอำนาจก็คือณตอนนี้ก็ต้องเป็นพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก รักษาการนายกรัฐมนตรี ท่ามกลางสื่อที่ออกตำรวจกล้าปฏิเสธไหมพี่น้อง กล้าปฏิเสธว่า เจรจากับผมเหอะไม่กล้าปฏิเสธครับเพราะสื่อออกหมด เพราะฉะนั้นก็ต้องรับข้อเสนอเราจึงนัดว่าเวลา 12.0 น.นัดมาเลยว่าจะไปเจรจากันที่ไหนให้พลเอกประชาพรหมนอกมาเจรจากับเรา ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง จะต้องเซ็นสัญญา ให้เรากลับไปชุมนุมที่เดิมได้หลังวันที่ 13 ตุลาคม ตำรวจก็รับข้อเสนอเราเพราะว่า สัมภาษณ์สื่อทั้งหมดก็รับข้อเสนอเราแล้วกลับไปคุยกับพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก หลังจากนั้น ก็กลับมาแจ้งเราว่าได้ประสานงานกับพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเรียบร้อยแล้ว ที่นัดไว้เที่ยงเอาเป็น 11:30 น.เวลา 11 โมงก็ส่งรถมารับเราขอให้เราส่งตัวแทนไป5ท่านซึ่งท่านทราบละเอียดตามข่าวอยู่แล้ว เราก็ยินดีไปเจรจา พอไปถึงที่ห้องที่จะเจรจากัน เราก็นั่งรอสื่อมวลชนเต็มห้องเอียดเลย ตำรวจก็ยืนรอพลเอกประชาพรหมนอก ผมก็เกือบจะบอกแล้วว่าตำรวจที่ยืนรอนานแล้วเนี่ยน่าจะนั่งรอได้ แต่เนื่องจากพลเอกประชาพรหมนอกจะมาเขาก็เลยยืนรอ ในที่สุดเราก็เห็นว่าเวลามันเนิ่นนานพอสมควรแล้วที่เรานั่งรออยู่ ตำรวจก็เข้ามาบอกเราว่าการเจรจาในครั้งนี้ตำรวจทั้ง3คนจะเป็นคนเจรจากับเรา แทนพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเนื่องจากว่า ติดภารกิจที่สภา พี่น้องนึกออกไหมครับหมายความว่าอะไร หมายความว่าเบี้ยวเราพี่น้อง เราก็ยืนยันทันทีว่าเรากลับ อย่างนี้เบี้ยวกันนี่หว่า พี่น้องแต่ เพื่อ ประสาน พูดคุยกัน ให้มันเกิดความชัดเจนเราก็เลยได้ บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เรายังรอได้ ให้กลับไปถามพลเอกประชาพรหมนอกว่าพร้อมกี่โมงนัดใหม่ มาที่เดิมเราก็ยินดีแล้วก็ให้ผู้สื่อข่าวเข้ามาเต็มห้องตามเดิม ตอนแรกทำตำรวจทำท่าจะไม่ยอมเราก็บอกเอาสื่อมวลชนเข้ามาแถลงร่วมกัน เราก็ได้แถลงชัดเจนว่าเรายังมีความมุ่งมั่นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเรายินดีรอพลเอกประชาพรหมนอกถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็มาคุยกัน กองทัพประชาชนเป็นกองทัพประชาชนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วมีความคิดไม่ใช่กองทัพแดงพี่น้อง เพื่อมิตรภาพระหว่างประเทศเรายินดีที่จะกลับมาสวนลุม2 วันแล้วพร้อมจะออกไปไหม ตกลงอย่างนั้นเราก็กลับพี่น้อง นี่คือการ เจรจาในรอบที่2หลังจากนั้นก็เป็นรอบที่3พี่น้องรอบที่3เนี่ย ตำรวจก็กลับมา บอกกับเราว่า พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกติดภารกิจไม่สามารถจะเจรจากับเราได้ ถามว่านอกเหนือความคาดคิดของเราหรือไม่พี่น้อง ไม่ได้นอกเหนืออยู่แล้ว แล้วเสนอให้เราเจรจากับรองอธิบดีกรมตำรวจคุณวรพงศ์ เราก็ตกลงพี่น้อง เราก็ตกลงก็เดินทางไปคุยกัน ที่ สำนักงาน ที่บชน.นะครับ ก็มี พลตำรวจโท วรพงศ์ มีพลตำรวจโท ผมจำชื่อไม่ได้ผมจำที่ได้ว่าแจ๊ดพี่น้อง คำรณวิทย์ครับพี่น้องพลตำรวจโทคำรณวิทย์แล้วก็นายตำรวจอีกหลายคน การเจรจาก็ได้ข้อสรุปแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ข้อสรุปก็คือ 1เรายังคงดำรงความมุ่งมั่นในการโค่นระบอบทักษิณเหมือนเดิม ดังนั้น เพื่อมิตรภาพไทยจีนเราจะกลับมาที่สวนลุมในวันนี้ ถึงวันที่ 13 หลังจากนั้นเป็นสิทธิของเราที่จะดำเนินการว่าเราจะไปชุมนุมที่ไหนอย่างไรเราจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง โดยตำรวจก็จะต้องให้ความร่วมมือในการประสานงานกับเรา นะครับแต่ เรายอมพี่น้องไม่มีการเซ็นเพราะถึงเซ็นมันก็ไม่รักษาคำพูดพี่น้อง การชุมนุมครั้งต่อไปตำรวจยินดีที่จะดูแลให้เรา นะครับดูแล ตกลงกันอย่างนั้นนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ต้องไม่มีการดำเนินคดี กับแกนนำกับผู้ร่วมชุมนุมทุกคน นะฮะตำรวจก็รับแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยนะครับมีเรื่องรถอะไรก็ว่ากันไปเรื่องปลีกย่อยนะครับ พี่น้องครับ หลังการเจรจาเกิดอะไรขึ้น พี่น้องที่อยู่ในม็อบ ได้รับฟังการกระจายเสียง รับทราบเหตุผล และอยู่ในที่นั่นรู้ว่าเราได้ประกาศว่าออกมาออกมาออกมาเป็นพันครั้งพี่น้อง แต่ว่าเราต้องยอมรับพี่น้องมีเหลืออยู่เท่าไหร่พันคนพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ พี่น้องที่อยู่ในม็อบที่อยู่ในหน้าประตู3รับทราบสภาพดังนั้นเนี่ยเมื่อแกนนำ เจรจาแต่ละขั้นตอนที่หนึ่งยังไงเนี่ยเราได้ให้ทีมการ์ดของเราไปประเมินพี่น้องคิดยังไงพี่น้องเกือบทุกคนเห็นด้วยกับการวิจัยของแกนนำพี่น้อง เราดำเนินการเราก็ประเมิน นะครับเราก็ดำเนินการประเมินความคิดเห็นของพี่น้องเราพี่น้องที่อยู่ในม็อบเนี่ยเห็นความกดดัน นะครับเห็นว่าเราเพิ่มขึ้นมาจำนวนไม่มากเท่าที่ควร นี่คือความกดดันพี่น้องเนี่ยเข้าใจว่า แกนนำจะเอายังไงดีแกนนำจะเสี่ยงหรือไม่ นะครับ สิ่งต่อไป ผมจะเล่าให้ฟังว่า พี่น้องทุกคนโปรดทราบว่าแกนนำทุกคนเนี่ยพร้อมนะครับที่จะให้มันเข้ามาจับตัวเรา เนี่ย ผมได้มีการถามทุกคนเลยครับว่ายอมไหม นะครับคนที่สมัครใจจะให้ยอมจับ ติดคุก ทุกคนครับพี่น้องไม่มีใครถอยแม้แต่คนเดียว แต่สิ่งที่เราคิดถ้าแกนนำถูกจับทั้งหมด ข้างหลังจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีคนควบคุม ถ้าพี่น้องทำใจได้ยอมกลับมาที่สวนลุม ไม่มีอะไรแต่พี่น้องที่อยู่ข้างนอกอีกหลายกลุ่มซึ่งเราไม่ได้สามารถเชื่อมกับเขาได้โดยตรงพี่น้องถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ ประชาชนพี่น้องเราส่วนนี้เป็นความรับผิดชอบของเราครับพี่น้อง ดังนั้นเราจึงตัดสินใจว่า เรายอมให้พี่น้องด่าเรา เรายอมรับเป็นความผิดของเรา นะฮะพี่น้องจะว่ายังไงเรายินดี เราจะพิจารณาเราจะสรุปบทเรียน ทุกอย่างพี่น้องจะว่าเรายินดีหมดพี่น้องแต่เราขอตัดสินใจว่าต้องไม่พี่น้องแม้แต่คนเดียวบาดเจ็บล้มตายพี่น้อง แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ยอมก็คือการดำรงความมุ่งมั่นในการโค่นระบอบทักษิณ เรารับทราบว่าการตั้งใจแบบนี้ศูนย์รวมเราพี่น้องคงจะเสียใจ เหนื่อยใจผิดหวังเนี่ยเราพอสมควร แต่พี่น้องครับผมขออนุญาตนะครับไม่ได้เปรียบเทียบ สมมติว่าแบบม็อบเสียอ้ายพี่น้องถูกระเบิดมีการบาดเจ็บพี่น้องก็รับได้เพราะว่าโอ้โห มันถูกขนาดนี้ถ้าอยู่ต่อไปจะสูญเสียมากขึ้นพี่น้องก็ส่วนมากก็เห็นด้วยที่จะยอมสลายการชุมนุม แต่เราเนี่ยกำลังสู้อยู่ดีแกนนำประกาศยอมกลับสวนลุมพี่น้องรับไม่ได้เราเข้าใจพี่น้อง เราเข้าใจเพราะเราเองก็คิดไม่ต่างกับพี่น้องที่อุรุพงษ์ตอนนี้พี่น้อง แต่ความรับผิดชอบของเรา เราไม่ต้องการที่จะ โค่นระบบทักษิณโดยเอาเลือดเอาเนื้อของพี่น้องไปแลกครับ ยกเว้นถึงเวลาที่เหมาะสมพี่น้อง ถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยแกนนำทุกคนยินดีที่จะแลกกับเลือดเนื้อของเรา ปัญหาต่อมาคือพี่น้องที่ช่วยแซนด์วิชพวกเราอยู่ด้านนอก ที่สนามม้าเอ่ยที่ตรงนั้นตรงนี้เอ่ยเนี่ยเนื่องจากอยู่ในพื้นที่พี่น้องจึงไม่ได้ติดตามข่าวทางทีวีว่ามีการเจรจายังไงเรื่องราวมันระดับยังไงมารู้อีกทีแกนนำตัดสินใจกลับสวนลุม พี่น้องรับไม่ได้เราเข้าใจครับ เราพยายามไปทำเขาเข้าใจกับพี่น้องแต่พี่น้องกำลังอยู่ในช่วงที่เสียใจ พี่น้องมีความมุ่งมั่นพี่น้องมีความอึดอัดพี่น้องอดทนมากกับความชั่วของระบอบทักษิณพี่น้องคาดหวังว่าออกมาครั้งนี้ ชนะแน่เลย ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่โทษพี่น้องครับทุกอย่างเราขอรับผิดเป็นความผิดของคณะทำงานและเสนาธิการร่วมครับพี่น้อง ผมยืนยันนะครับว่าที่อุรุพงษ์เนี่ยเป็นพี่น้องเราครับพี่น้องเป็นพี่น้องเรา นะครับเป็นพี่น้องเราเพราะฉะนั้นเราต้องให้การดูแลเราต้องสนับสนุนให้พี่น้องเราค่อยๆใจเย็นและณวันนี้ส่วนตัวผมไม่เรียกร้องให้พี่น้องต้องมาสวนลุม แต่ผมจะเรียกร้องพี่น้องที่ไปที่อุรุพงษ์นะครับว่าถึงวันสำคัญมาร่วมกับเราใหม่พี่น้องเรายังรอพี่น้องอยู่ณวันนี้เราเข้าใจครับว่าพี่น้องกำลังเจ็บช้ำ กำลังผิดหวังในตัวเรา เช่นเดียวกับเรากำลังผิดหวังในตัวเราด้วยเหมือนกันพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับ เราจะต้องรู้จักถอยพี่น้อง เมื่อเดินหน้าไม่ได้ถอยหนึ่งก้าวเท่านั้นพี่น้อง ไม่ใช่ถอยกูด ไม่ใช่ถอยไปห่าง10 กิโลพี่น้อง เป็นการถอยเพียงก้าวเดียวพี่น้องเห็นไหมครับ กลับมาวันนี้คนก็เต็มสวนลุมครับพี่น้อง แสดงว่าความมุ่งมั่นของพี่น้องเรายังไม่ลดลงพี่น้อง พี่น้องครับเราจะร่วมมือกันสรุปบทเรียนพี่น้องเราจะถือว่าเราต้องสรุปบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่และเราจะต้องมีการปรับการทำงานของ กองทัพประชาชนโค่นระบบทักษิณและกองทัพธรรมเราจะมีการปรับงานครั้งยิ่งใหญ่เพื่อที่จะแก้ไขข้อบกพร่องทุกอย่างที่มี ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องทุกคนเห็นจุดไหนที่เป็นจุดอ่อนของเราพี่น้องเสนอมาเลยครับพี่น้อง เสนอเจอเสนาธิการร่วมคนใดเสนอเราได้ครับพี่น้องเราจะรับฟังความเห็นของพี่น้องเพื่อมาปรับปรุง ในการชกยก3หวังนก นะครับ พี่น้องครับ การต่อสู้ครั้งนี้ผมเห็นวีรกรรมเห็นข้อดีหลายข้อที่อยากจะมาเล่าให้พี่น้องฟัง ข้อที่หนึ่งครับพี่น้อง เราจะเห็นพลังของพี่น้องในการที่จะฟันฝ่าการปิดกั้นการส่งน้ำมัน สำหรับเครื่องปั่นไฟ ปิดกั้นการส่งน้ำด้านอาหารอะไรต่างๆ เคยมีไหมครับพี่น้อง การประท้วงที่ต้องลำเลียงอาหารโดยการลงไปในคลองแล้วก็เดินส่งต่อกันพี่น้องเคยมีไหมครับ มึงปิดถนนกูก็ลงคลอง นะครับพี่น้อง เราก็มีเสบียงอาหารกิน นะครับ ถูกไหมครับรวมทั้งอื่นนี่คือเป็นวีรกรรมที่ชัดเจน ข้อที่สองพี่น้องความอดทนพี่น้อง ม็อบที่ถูกทั้งแดดทั้งฝน โชคดีพี่น้อง ฟ้าเป็นใจให้เราฝนตกไม่มากเกินเราเลยไม่ลำบากเกิน ถูกไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราประเมินกันหลายครั้งว่าจะย้ายสวนลุมไปไหมถ้าเราเอาตรงนี้ไปปุ๊บ เรื่องฝนก็จะไม่เป็นปัญหาต่อเรา แต่เราก็ประเมินว่าถ้าเอานี้ปุ๊บมันต้องรู้ว่าเรายืดเยื้อแน่ กองทัพธรรมมีเต็นท์นี้ไปเมื่อไหร่ยืดเยื้อ500 วันพี่น้อง ดังนั้นเราจึงตัดสินใจว่า กองทัพประชาชน ย่อมอดทนกับฝนกับแดดได้นะครับเสื้อกันฝนล่มเราก็สู้ได้พี่น้อง พี่น้องครับเราอยู่ที่นี่ พี่น้องเห็นไหมครับม็อบเกษตรกรม็อบอะไรบางทีมากกว่าเราเยอะแยะพี่น้อง ตำรวจไปดูแล50 คน พี่น้องครับ ม็อบของกองทัพประชาชนและกองทัพธรรมแต่ละครั้งครั้งแรกพี่น้องวันที่4 สิงหาพี่น้อง เรามาประมาณ 15,000 ถึง 18,000 คน ตำรวจเท่าไหร่ครับพี่น้อง 6-7 หมื่นคนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น การยุทธครั้งนี้ก็เช่นกันพี่น้องเรามีอยู่1,000 คน 2,000 คนตำรวจกี่หมื่นครับพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องอยู่ในม็อบไม่เห็นตอนที่เราออกเจรจาเราไปเห็นโอ้โห แต่ละที่ที่สะสมตำรวจไว้ไม่ต่ำกว่า 20,000 พี่น้อง เต็มไปหมดเลยครับพี่น้อง แสดงว่าอะไรพี่น้องแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า กองทัพประชาชนนี่มันยิ่งใหญ่กว่าม็อบเกษตรกรม็อบอื่นๆอีกพี่น้อง ม็อบอื่นๆรัฐบาลจะหลอกเซ็นข้อตกลงแล้วจบ แต่ม็อบกองทัพประชาชนไม่สามารถจะดำเนินด้วยวิธีนั้นได้พี่น้อง ม็อบกองทัพประชาชนมีอย่างเดียวก็คือต้องชนะพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ที่สนามม้าที่ไม่เข้าใจทีที่ยังทำใจไม่ได้ทีที่ยังโกรธ กองทัพประชาชนกองทัพธรรมอยู่เราก็ใช้ความพยายามไปเคลียร์นะครับพี่น้องแล้วก็ ตอนนี้ย้ายไปที่อุรุพงศ์ พี่น้องครับทางกองทัพประชาชนก็ได้ประสานกับตำรวจ ผมได้บอกชัดเจนนะครับ ในการประสานงานกับพลตำรวจโท คำรณฤทธิ์นะครับได้บอกชัดเจนว่าขอให้ดูแลพี่น้องเราอย่างดีด้วย ถ้า ตำรวจไม่ดูแลอย่างดีไปทำการปราบปรามพี่น้องเราผมไม่สามารถรับประกันได้ว่าสวนลุมจะเคลื่อนออกไปรวมกับพี่น้องที่นั่น นะฮะซึ่งทางตำรวจก็รับปาก นะครับทางตำรวจก็ได้รับปากที่จะดูแลให้นะครับพี่น้องครับ ก็ พี่น้องครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ อยากจะคุยกับพี่น้องว่าพี่น้องเหนื่อยมาก นะฮะ ต้องทำใจเพราะท่านได้เทศให้พวกเราฟังทุกวันพี่น้องชัยชนะคืออะไรการแพ้คืออะไรเพราะฉะนั้นพี่น้องครับกลับไปพักผ่อน ทำใจ เมื่อสบายใจเมื่อพร้อมเมื่อไหร่พี่น้องกลับมาร่วมกับเราอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับชัยชนะยังอยู่ข้างหน้าเราพี่น้อง